สวัสดีครับ พบกับช่องพีรวัส ฟลุ๊คอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง Q&A นะครับว่า Q&A มันแปลว่าอะไร ก็ Q&A มันแปลว่าอะไรงั้นเหรอ ก็ไปเลย Q มันแปลว่า question ส่วน A มันแปลว่า answer แล้วไอตัวที่มันเหมือนเลข 8นั่นก็คือ and นะครับเลยเป็น question answer แล้วชื่อมันยาวไป เขาก็เลยเปลี่ยนให้กลายเป็น Q กับ A เนี่ยครับ Q&A แบบนี้แหละครับที่เขาเรียก Q&A Q&A ก็ประมาณนี้นะครับ Q&A น่าจะเปลี่ยน Q&A เป็น A กับ B คุยกัน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อันนี้จะจบแล้วครับ เพราะมันจะหมดคลิปแล้วครับ